พร้อมแล้วนะครับที่จะออกเดินทางตอนเช้านะครับ อันนี้เป็นที่พักของผมคืนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ อยู่ตรงตีนของภูทับเบิกก่อนจะขึ้นนะครับ ห้องน้ำก็ดีนะครับสะอาดสะอ้านราคาไม่แพงนะครับ แอร์ก็เย็นดี นะนอนยังมีความสุขยับเยินเลย เดี๋ยวผมจะเช็คเอาท์แล้วนะครับ เอากุญแจไปคืนเจ้าหน้าที่ครับ เพื่อเดินทางต่อ
ผมกำลังมุ่งหน้าจากภูทับเบิกไปที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ เป็นถนนสองเลนธรรมดาครับ รถไม่ค่อยมีวิ่งตอนเช้า เจ็ดโมงห้าสิบนาที อากาศค่อนข้างเย็นนะไม่ถึงกับหนาวนะครับ แต่ถ้าไม่ขับรถคงจะอบอ้าวนิดๆอำเภอด่านซ้ายก็คือหนึ่งในอำเภอของจังหวัดเมืองเลยนะครับ ผมกำลังเข้าสู่จังหวัดเลยแล้วนะครับเลี้ยวซ้ายออกมาจำเป็นต้องเติมน้ำมันแล้วตอนนี้น้ำมันเหลือสองเม็ดน่าจะหมด ปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหน้าอีก หนึ่งจุดห้า กิโลปตท.โอเค ถนนสี่เลนนะฮะ ขับแบบสบายๆตอนเช้าอากาศดีมากเลย อากาศเย็นสบายแดดไม่มี เจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดแล้วเตะว่าแปดโมงแล้วกันแดดไม่มีเลยนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มขออย่ามีฝนก็แล้วกัน มีฝนขับรถไม่สนุกแน่ เจอปั๊มปตท.แล้วอยู่ขวามือผมนี่เอง เดี๋ยวต้องเลี้ยวเข้าไปแล้วก็เติมน้ำมันเต็มถังแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า จี พี เอส มาให้เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ จำได้ว่ามันเขียนว่าน้ำหนาวอำเภอน้ำหนาวเส้นนี้ไปอำเภอวังสะพุงนะครับเมื่อกี้เลี้ยวขวาไปเนี่ยจะไปน้ำหนาวผมไม่ได้ไปเพราะว่าผมจะไปที่อุดรนะครับอันนี้ไปวังสะพุงถนนคล้ายๆแถวแถวภูคาจังหวัดน่านยังไงถ้าผมจะไม่ผิดคล้ายๆกันนะมันก็ประมาณทรงนี้แหละครับขึ้นเขาลงเขาไปไปตามเนินเขานะครับถนนสวยงามและอากาศดีมาก ถ้ามากันหลายๆคนคงจะกดคันเร่งกันน่าดูแล้วครับ คนเดียวนี่ขับแบบสบายชิวๆความเร็ว หกสิบเจ็ดสิบ เองนะครับ เพราะว่าถนนมันค่อนข้างจะเลี้ยวรถขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ถ้ามันขับเร็วกว่านี้การ control รถ โดยเฉพาะเราเป็นคนไม่ใช่คนในพื้นที่เนี่ยจะ control ลำบากนิดนึง ก็เลยใช้ความเร็วเท่านี้แหละครับ ขับแบบสบายๆชิวๆไม่ต้องเสี่ยงกับมันมากนะ เอาปลอดภัยไว้ก่อน อันนี้เป็นทางลงนะครับ ชันประมาณสัก สามสิบองศาได้ แต่ถ้าเกิดใครผ่านภูทับเบิกมาแล้วนะ ช่วงจังหวะขาขึ้นระหว่างกลางๆนะ มาเจอแบบนี้ก็สบาย สบายมาก ไม่มีปัญหา ขับกันแบบชิวๆ เข้าสู่จังหวัดเลยแล้วนะครับ โอ้ซ้ายมือเอ้ยขวามือผมนี่วิวสวยมาก มีคนจอดดูด้วย ไม่รู้ดูวิวหรือว่าผมมาทำเกษตรกรเกษตรกรรม นี่มีร้านอาหารด้วยสองข้าง แต่ผมยังไม่หิวนะสิ ผมจะไปกินอีกทีช่วงเที่ยงๆอากาศเริ่มเย็นแล้วนะตอนนี้ เสียดายมุมนี้ผมไม่มีกล้องติดอยู่ที่หมวกกันน็อกนะ มันจะได้มุมสูงที่สวยงามกว่านี้ เป็นไร่ข้าวโพด ไร่ข้าวโพดอยู่ตามแนวชันของภูเขา บ้านเลย ตาวตาด พื้นที่ที่เป็นภูเขาเนี่ยบางทีก็มีลงท้ายคำว่าตาดนะ ตาดก็คืออะไรไม่แน่ใจนะ วัดต้นน้ำเลย อันนี้เข้าสู่จังหวัดเลยแล้วดูภาพข้างบนดิโหโคตรสวยเลย แต่ละสายตาจากถนนไม่ได้ด้วย เพราะถนนมันเคลิบขึ้นขึ้นลงลงคดคดเคี้ยวเคี้ยว ต้องใช้รอบเครื่องในการบังคับทางลงนะ เบรกมากไม่ได้เดี๋ยวเบรกไหม้ ต้องใช้ engine brake เจอวัดอะไรข้างหน้านี้แหละ เป็นศิลปะ ของทางเหนือเขาคล้ายๆพม่านะ จั่วข้อกันเป็นชั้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 นแบบเนี้ย ชื่อวัดเนินสูง เลี้ยวซ้ายไปอำเภอวังสะพุงนะครับ เข้าไปสู่จังหวัดเลย วังสะพุงสี่กิโล จังหวัดเลยยี่สิบเจ็ดกิโล เลี้ยวขวาจังหวัดเลยอุดรราชธานี แยกหน้าถึงแล้วครับ แยกนี้ไงครับ ภูเรือตรงไป แต่เราไม่ตรงเราต้องแยกตรงนี้แล้ว โอ้ ป้ายข้างหน้าเขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดหนองบัวลำพู
ขวามือผมนี่มีไก่ย่างห้าดาวนะเดี๋ยววันนี้กินไก่ย่างห้าดาวดีกว่า โอเคจอดรถตรงนี้ได้ก่อนออกก็เลี้ยวซ้ายออกไปสำหรับจอด อี วี คงไม่มี อี วี มาจอดแล้วพักก้นหน่อย ที่จริงอ่ะ ตั้งใจจะไปกินข้าวเช้านะที่อุดร แต่คิดว่าอีกไม่กี่กิโลประมาณเจ็ดสิบกิโลก็ถึงอุดรแล้ว ก็คิดว่านั่งพักตรงนี้ก่อนมีเวลาเหลือเฟือนะเพราะว่าผมมีนัดกับคุณหนึ่งคุณเอไว้ประมาณเย็นๆนะ เนี่ยตอนนี้ก็นั่งไปก่อน ชิวๆไปก่อน แล้วก็มากินไก่ย่าง นะครับ ไก่ย่างห้าดาว มีข้าวเหนียวด้วย กำลังจะเดินทางออกจากปั๊มนะครับแวะพักผ่อน แล้วก็กินไก่ย่างห้าดาวไปครึ่งไม่ใช่ครึ่งตัวสิ หนึ่งน่อง หนึ่งสะโพกไม่ใช่หนึ่งน่องหนึ่งสะโพก ข้าวเหนียวด้วยแล้วก็ โค้กสิบบาทรวมเป็นทั้งหมด เจ็ดสิบเก้าบาท
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
อยู่ตรงวงเวียนอ่ะเนี่ยวงเวียนตรงเนี้ย ป่าเลี้ยวซ้ายแล้วมันอยู่ตรงวงเวียนไม่กล้าเลี้ยวไปไหนต่อ
ออกมากี่โมงเนี่ย
ออกมาจากภูทับเบิกแปดโมง
ลุ้นอยู่จะเอาเอาฝนมาด้วยเปล่า
ผมก็ว่าทำไม ออกมาเร็วจังอะ
เอาไปพักไป
ลุ้นเลย
นึกว่าจะมาถึงตอน
โอ้ ย
ไปภูทับเบิก
กี่ปีนะป๋าแข็งแรงเหมือนเดิมเนาะ
สาม เท่าไหร่วะสามสิบเนาะ
เฮ้ยไม่ถึง
ไปเบรกก่อนเข้าบ้านพระ
รถเข้าไม่ได้หรอก
อันนั้นแหละตัวป๋านั่นแหละเข้า
โอเคงั้นเสียบไว้ข้างหน้าแค่นี้แหละเดี๋ยวเสียบไว้ตรงนี้นะ
ได้เลย จอดไงก็ได้ไม่มีรถ
โอเค
จอดป๋าจอดร่มก็ได้
นั่นในของอยู่
ตำ
ลาบเด็ก <laughs> ลาบเด็ก
รับเด็ก
ในนี้คอหมูย่าง
คอหม
คอหมู
ห้าดาว
ู
ย่าง แล้วก็หมูยอ อันนี้มันแจ่วขมหรือแจ่วเปรี้ยวยังไม่รู้เลย
วันนี้กินคอหมูย่างที่ อุดรธานี
มื้อแรกเมื่อวันถึงอุดร
มาอุดรก็เลยต้องกินเอ่อเขาเรียกอะไร
ไปสุรินทร์กินสุรา มาอุดร
original original
ขอจานช้อน
อันหนึ่งบอกห้องสุดท้ายเก้าหนึ่งแปด คืนนี้นอนที่นี่ครับ
เก้าหนึ่งแปดเลขสวย
ห้อง เก้าหนึ่งแปดนึกว่าห้องเบอร์ห้า เกียรติห้องเบอร์ห้า